พี่น้อง บ้านนาคำ โดยเฉพาะแล้วนอกับคุณแม่วันดีประสานศรี นอนอกจากภัตตาหารและอื่นๆแล้วก็ มีจตุปัจจัยไทยธรรมอีกสองร้อยบาท นอแม่สุภาพสานนท์ และญาติพี่น้องทั้งเบิด แล้วก็นายยงหยุดท่านใจ บ้านปักแหก ทางไปนี่ตัวนี่เนาะ เที่ยวไปดู <laughs> อันนี้ตำบลนาคำอันนี้จึงขออนุโมทนาสาธุการ คุณพ่อวิชัยสานนท์พร้อมครอบครัว อุทิศบุญกุศลให้แก่พ่อแก่แม่ปู่ย่าตายาย และนอกจากนั้นอีกกะ แม่ชีกมลหลักพุทธขิง หนึ่งร้อยบาทแม่ชีพรทิพย์หรพิงหนึ่งร้อยบาท แม่ชีเรียมพิตาพมห้าสิบบาท แม่ชีบุญมาธุระหายอีกสี่สิบบาท อันนี้ทำบุญชาปนกิจศพคุณแม่ชีดวงแข วัดป่าพนมทงนอ แต่เมื่อนี้หลวงพ่อเพิ่นเมตตา พาญาติพี่น้องทั้งเบิดมาร่วมบุญถวายสังฆทาน หลวงตาในนามคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาสาธุการ ธรรมะสัน สันมณีนอ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดงถึงซึ่ง ชีวิตของคนทุกคนที่มาสู่โลกมนุษย์ ถ้าพิจารณาตามหลักธรรมแล้ว ก็ไม่ได้มาเพื่อประโยชน์อื่นใด แต่มนุษยภูมินี้มันเป็นกามโลก <coughs> เรียกว่ากามโลก ทุกคนมาสู่โลกมนุษย์นี่ มีกามทุกคน ท่านจะเรียกว่ากามโลก แต่ว่ามนุษยภูมินั้นเป็นภพภูมิที่เลิศเป็นภพภูมิที่ประเสริฐ คำว่ามนุษย์มนุษย์นี่แปลว่าผู้มีใจสูง บ่คือสัตว์อื่นไหน <coughs> มนะบวกอุตสะมนะแปลว่าใจอุตสะแปลว่าสูง เมื่อต่อกันเข้าอ่านว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง เมื่อมนุษย์เรา <coughs> เป็นภพภูมิของสัตว์ผู้มีใจสูง มาทำไม มาแก่หรือ มาเจ็บมาป่วยหรือมาตายหรือ มาพลัดพรากจากกันอย่างนั้นหรือ จริงอยู่โลกมนุษย์ของเรานั้นเป็นโลกที่มีความทุกข์มาก ใครก็ตามมาสู่โลกมนุษย์ชาติใดภาษาใดจะเป็นฝรั่งจะเป็นจีนแขกเยอรมัน ลาวไทยเขมรก็ตามเป็นต้น จะผู้นั้นจะเป็นพระราชาราชินีทั่วโลก จะเป็นเศรษฐีมั่งมีปันใดยาจกขอทานก็ตาม เมื่อมาสู่โลกมนุษย์สิ่งที่จะต้องได้เหมือนกัน มีอยู่สี่ประการญาติโยม หนึ่งทุกคนต้องผมงอก สองตาฝ้าฟางบอดได้ หูหนวกตึงได้ฟันหลุดฟันร่วงได้ ร่างกายทุกคนสะพรั่งพร้อมไปด้วยเส้นและเอ็น หย่อนยานตรงเตงตกกระ เกิดนานเท่าไหร่ยิ่งเหนื่อยเหนื่อยลง เหนื่อยลงแมนบอ นะไม่ใหญ่ อันนี้ความจริงของโลกมนุษย์ได้เหนื่อยลง เหนื่อยลง จนเดินก็ไม่ไหว มีแต่นั่งอย่างเดียว ต่อมานอนนั่งก็ไม่ไหวมีแต่นอน แล้วก็ติดเสื่อติดหมอนหายใจกระแผ่วกระแผ่วจะตายแหล่มิตายแหล่เพราะความแก่ชราภาพ ถ้าเราพิจารณาถึงข้อเดียวนี้ก็ไม่ควรมาเลย นี่บ่เป็นตามามาเถ่านะ สองทุกคนเกิดมาได้เหมือนกันคือเจ็บปวด นั่งอยู่กับเจ็บ นอนอยู่กับเมื่อยกับเจ็บกับปวด พลิกซ้ายพลิกขวาคู่ขาเหยียดขา ย่างไปย่างมากกับเมื่อยกับเจ็บกับปวดยืนซื่อๆกับว่าได้ นอกจากนั้นยังปวดตาปวดหัวปวดแข้งปวดขาปวดฟันปวดท้องปวดไส้ปวดเส้นปวดเอ็นเป็นต้น ได้เหมือนกันทั้งโลก และนอกจากนั้นสิ่งที่คนจะได้เหมือนกันก็คือ ร่างกายเป็นรังแห่งโรค เป็นตาสะอ่อนบอ หั่งโลกได้นี่ บอกว่าผู้ใดหมอก็เป็นโรค แม่หมอก็เป็นพ่อหมอก็เป็นลูกหมอก็เป็น พระราชาก็เป็นโรคราชินีก็เป็นโรค เศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นโรคด้วยกันทั้งนั้น เพราะร่างกายเป็นรังแห่งโรค มีตาก็เป็นโรคตามีหูเป็นโรคหูโรคจมูกโรคตับโรคปอดโรคไตโรคไส้โรคพุง โรคเบาหวานโรคความดันโรคเส้นเลือดตีบโรคมะเร็งโรคหัวใจ โรคผอมโรคอ้วน แล้วก็ยังมีโรค โควิดเป็นต้น เห็นบ่ใส่หน้ากากอยู่บ่เศร้านี่ใจที่ขาดย้อนหน้ากากนี่แหละนี่ แต่ว่าป้องกันโรคแต่มันหายใจฝืดบางคน แต่ว่าพระเพิ่นเทศบางเถื่อหลวงตาฟังเพิ่นเทศ มันจะตายเพราะหายใจลำบากนี่แหละโยม <laughs> เนาะมันหายใจบ่ลงที่กอมันนั่นจังสินะ อันนี้ข้อที่สองได้เหมือนกันไม่โรคอย่างใดก็โรคอย่างหนึ่ง ประการที่สามน่ายินดีไหมเราทุกคนเกิดมา ตายทั้งนั้น ดีใจไหมจะได้ตาย ทุกคนไม่อยากตายแต่น่าสงสาร ป่าช้ามีทุกหมู่บ้าน ไม่อยากตายแต่มีป่าช้า เดี๋ยวนี้เพื่อสะดวกในการตายก็เลยสร้างเมรุเอาไว้เลย ใครเป็นคนสร้างเมรุ สร้างไว้ทำอะไรเอาไว้เผากบอบไก่หรือ บ่แมนจักอันเอาไว้เผาคนผู้สร้างนะ เงิดบอ บ่อยากตายแต่ว่า คันปรึกษาหารือกันกับที่สร้างบ่แม่นบ้านเฮาไหมสร้าง บ้านอื่นพอมีเบิดแล้วบ้านเฮาล่าสมัยพุ่นน่ะ บ่อยากตายแต่สร้างเมรุไปเผาเจ้าของ เผาพ่อเผาแม่เผาผัวเผาเมียเผาลูกเผาหลาน เป็นต้นเห็นว่าตายทุกคน ประการสุดท้ายทุกชีวิตเกิดมาต้องพลัดพรากจากกันและกัน มนุษย์โลกจึงเป็นโลกแห่งความผิดหวัง น่าคิดบ่ผิดหวังใด มีสามีต้องพลัดพรากจากภรรยาภรรยาต้องพลัดพรากจากสามี พ่อแม่ก็ต้องพลัดพรากจากลูกๆลูกๆพลัดพรากจากพ่อจากแม่ ปู่ย่าตายายต้องพลัดพรากจากหลาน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 ต้องพลัดพรากจากปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องทั้งโลกต้องพลัดพรากจากกันและกัน น่าดีใจหรือมนุษย์ เมื่อชีวิตมันเต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้เกิดมาทำไม หลวงตาเคยถามส่วนมากตอบเหมือนกันคือเกิดมาใช้กรรม ถ้าผู้ใดเข้าใจว่ามนุษย์โลกเกิดมาเพื่อใช้กรรมเพราะมันเป็นทุกข์มาก หลวงตาให้คะแนนศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์คะแนน เห็นบอกบ่ได้จักหน่อย แม้มันจะเป็นทุกข์ เกิดมาแล้วต้องแก่เจ็บป่วยตายพลัดพรากก็จริงอยู่ แต่โลกมนุษย์ของเรานั้นโอกาสที่จะสั่งสมอบรมบำเพ็ญกุศลบารมีธรรมนั้น ย่อมมีเฉพาะโลกมนุษย์เท่านั้น เทวดาก็ไม่ได้สร้างบารมี พระพรหมก็ไม่ได้สร้างบารมี แต่มนุษย์ของเรานั้น เป็นภพภูมิที่ สะดวกในการสร้างบารมี เพราะฉะนั้นผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์แล้วมีโอกาสให้ทาน อย่างที่ญาติโยมทั้งหลายถวายสังฆทานไปเมื่อกี้นี้ หลวงปู่ท่านเมตตาพามา ร่วมกันกับญาติพี่น้องทางนี้ เพื่อให้เป็นบารมีร่วมกัน นี่ถวายทานนี่เป็นทานะบารมี เราสมาทานศีลก็เป็นศีลบารมี บางครั้งบางโอกาสวันพระวันศีล เรางดเว้นจากกามก็เป็นเนกขัมมะบารมี เราฟังเทศน์ฟังธรรมศึกษาธรรมก็เป็นปัญญาบารมี เราทำการทำงานทุกอย่างด้วยความอดความทนก็เป็นขันติบารมี เราใช้ความภาคเพียรพยายามทำไร่ทำนาหาเงินหาทองก็เป็นวิริยะบารมี เป็นต้น เพราะฉะนั้นสรุปให้ฟังสั้นๆญาติโยมทั้งหลาย เราเป็นบุคคลผู้มีบุญ เกิดมาแล้วมีโอกาสได้สร้างบารมี ถ้าเราจะคิดต่อไปว่าสร้างบารมีเพื่ออะไร เหตุให้หยังบารมีธรรม สมเด็จพ่อแสดงไว้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างบารมีไว้เพื่ออะไรเพื่อความพ้นทุกข์ สรุปลงสั้นๆ เพื่อมรรคผลพระนิพพาน เพราะฉะนั้นเราให้ทานก็ดีทุกครั้งอย่าลืมสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุทุกครั้งไป ถ้าผู้ใดสาธุแล้วก็ดีใจอิ่มใจอนุโมทามิแล้วก็ชื่นใจพอใจ สมมติว่าทำได้แค่นี้ อันนี้ไม่พ้นทุกข์ ชีวิตต้องแก่เจ็บป่วยตายเกิดแล้วก็แก่เจ็บป่วยตายอย่างนี้ร่ำไป เพราะฉะนั้นเราสมาทานศีลก็สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ เราจะเราจะใส่บาตรแต่ละวันละวัน อธิษฐานจิตอย่างไรอธิษฐานเสร็จแล้วก็สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ ทุกครั้งไปอย่างนี้อันนี้เรียกว่าเกิดมาเพื่อสร้างบารมี เห็นไหม ถ้าสาธุอย่างเดียวได้บุญเดียว เพราะแอแงนี่แหละบุญ เห็นบอกกัน เหตุหลายสำนักกสังสาธุ ก็ได้บุญเพราะแอแง เห็นบอกแต่ถ้าทำบุญแต่ละครั้งนะให้ทานแต่ละครั้งรักษาศีลแต่ละครั้ง สมาทานศีลแต่ละครั้งสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ ได้บุญเต็ม เต็ม เห็นไหม มนุษย์โลกสมควรมาเพราะเหตุนี้ ถ้าไม่มาสร้างกุศลสร้างบารมีธรรมไม่ควรมาหรอกมาตายซื่อๆเขื่อนก็พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นสอนลูกสอนหลานพิเศษสู ว่ายากแต่สู เกิดมาตายบ่เห็นบ่ ผู้เฒ่าสอนลูกสอนหลาน ลูกหลานไม่เข้าใจธรรมะ ก็เลยไม่พอใจพ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่าให้ว่างั้น หาว่าผู้เฒ่าด่า ความจริงไม่ใช่ สอนบทพิเศษ เกิดมาตายหรือ นาสิวะครับผม นาสิวะจ้า ตายแน่นอน นาสิวะจังสิ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นฝากไว้เด้อ เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมีเพราะฉะนั้นอย่าลืมนิพพานะปัจจโยโหตุทุกครั้งไป เลี้ยงบิดามารดาก็สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุเห็นบ่ บ่แม่นว่าถวายท่านแต่พระเจ้าพระสงฆ์อย่างเดียวสงเคราะห์ญาติ สมสมมติว่าลุงเฮาลำบากป้าเฮาลำบาก หลานเฮาลำบากเอียงต่างๆก็สร้าง ญาติธรรมกับญาติสายโลหิต เป็นการสงเคราะห์ญาติทั้งหมด ญาติ ในทางพุทธศาสนาท่านกล่าวไว้หนึ่งญาติสายโลหิต ญาติสายโลหิตนับแต่เราขึ้นไปเรียกว่าญาติผู้ใหญ่มีพ่อแม่ นี่หนึ่งแล้วนะหนึ่งชั้นละปู่ย่าตายายชั้นที่สอง ปู่ทวดตาทวดย่าทวดยายทวดชั้นที่สามอันนี้คือญาติสายโลหิตผู้ใหญ่ นับจากเราลงไปลูกหลานเหลนก็เป็นญาติสายโลหิต ถ้าเราสงเคราะห์แต่ละครั้งนิพพานะปโยโหตุได้บุญสี่บุญทุกครั้งไป ถ้าสาธุอย่างเดียวได้บุญเดียวเพราะแอเนี่ย เห็นบ่ บ่คือกันได้ได้บุญนี่ไปเฮ็ดบุญแต่ละบอนได้บ่คือกันเพราะบางคนไม่เข้าใจบางคนเข้าใจ ผู้ไม่เข้าใจก็ได้บุญน้อยๆผู้เข้าใจก็ได้บุญเยอะๆจังสินะ อันนี้เรียกว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี นี่เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมทั้งหลายหลวงปู่เมตตาเนาะ พาญาติพาโยมมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เพิ่มเติมเสริมบุญกุศลบารมีธรรมที่มีอยู่ให้พิญโยสูงยิ่งขึ้นไป พยายามสั่งสมอยู่บ่อยๆจนกว่าวาระสุดท้ายของชีวิต นอกจากทานแล้วอย่าลืมศีล นอกจากศีลแล้วอย่าลืมภาวนาก่อนนอนกราบพระ ห้าครั้ง อย่าลืมเด้อ กราบสุดท้ายนี่นี่ ถ้ากราบสามครั้งนะก็ได้อยู่ แต่ถ้าห้าครั้งนี้สมบูรณ์ทุกประการเลย สามครั้งก็คือพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต ครั้งที่สี่กราบหนอลงไปก่อนนอนกราบที่หมอนนะกราบลงที่หมอนนะ มารดาบิดา ตายแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกก็เห็นใบหน้าของพ่อของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเรามาเป็นที่พึ่งของเรา กราบหนอลงไปครั้งที่ห้าครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ใครเป็นครูของเราสอนตั้งแต่ประถมมานะ ใครเป็นอาจารย์เราใครเป็นอุปัชฌาย์เรา นึกให้เห็นใบหน้าของท่านเมตตาให้สติปัญญาเรามาเป็นที่พึ่งของเรา กราบห้าครั้งก่อนนอน บุญจะสมบูรณ์อยู่ในจิตจิตจะเต็มไปด้วยบุญด้วยกุศล คุณทั้งห้าประการย่อม อยู่ในจิตนั้น เมื่อบุญ หรือ คุณทั้งห้าประการนั้นสมบูรณ์อยู่ในจิตบาปเกิดยาก บุญจะเกิดอยู่บ่อยๆเกิดอยู่บ่อยๆนึกถึงพ่อถึงแม่ก็เป็นบุญนึกถึงครูประชาจารย์ก็เป็นบุญ นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นบุญ เห็นไหมคนเข้าใจในหลักภาวนา ย่อมได้บุญทุกเวลา แล้วก็เมื่อกราบห้าครั้งแล้วก็นอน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 ลงไป หัวถึงหมอนแล้วก็ยกจิตขึ้นมาที่อารมณ์กรรมฐานพองยุบ หายใจเข้าท้องมันพองออกเหนือสะดือประมาณสองนิ้วมือ พองหนอ หายใจออกท้องมันยุบลงไปยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอสังเกตไป สังเกตไปมันจะหลับเวลาไหนสังเกตให้ดีๆแต่อย่าจ้องนะ ถ้าจ้องแล้วจะเสียหลัก แต่ดูเฉยๆมันจะหลับตอนยุบหรือตอนพองเท่านั้นเอง ทุกวันทุกวัน หลวงตานี่ห่วงอันนี้ พอควรอยู่ เพราะคนเราเกิดมาสู่โลกมนุษย์ส่วนมากฆ่าสัตว์อยู่ ทำบาปอยู่ บางคนก็ฆ่าปูฆ่าปลาฆ่ากุ้งฆ่าหอยฆ่าเป็ดฆ่าไก่เลี้ยงชีวิตตัวเองเลี้ยงครอบเลี้ยงครัว ท่านกล่าวไว้ในอรรถกถาสูตรนั้น ผู้ใดฆ่าไก่ตัวเดียว บุคคลนั้นจะต้องถูกเขาฆ่าห้าร้อยชาติ ถ้าไก่สิบตัวก็ห้าหมื่นชาติ ปลากี่ตัวกุ้งกี่ตัวหอยเท่าใด บวกกันเข้าแล้วคูณโดยห้าร้อย โอกาสจะใช้กรรมในอบายภูมิมันมาก แต่ถ้าเราใช้หลักภาวนาเนี่ย เมื่อจะเราให้ทานนิพพานประโยตุสมาทานศีลนิพพานประโยตุเวลาเราภาวนา พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอบางครั้งบางครั้งมันจะเร็วเข้าเร็วเข้าบางครั้งบางครั้งแน่นเข้าแน่นเข้าบางครั้งบางคราวมันจะอาจจะช้าลงช้าลงช้าลงก็ดูไปดูไปพอสุดวุบ หลับวุบลงไปเลยจำได้ว่ามันหลับไปตอนไหนตอนยุบหรือตอนพองเท่านั้นเองญาติโยมทั้งหลาย บาปที่เคยทำมาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์แม้ชาติปัจจุบันนี้ขาดกระเด็นครั้งเดียว ด้วยอำนาจแห่งอริยมรรคอันนี้คือวิธีแก้ไขปัญหาชีวิตเพราะฉะนั้นมนุษย์เราจึงเลิศจึงประเสริฐอย่างนี้ แม้จะทำบาปมาแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วแก้เสียแก้ซะก่อนตาย พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ กับว่าอานนท์ดูก่อนอานนท์ผู้ใดตายแล้วไม่อยากตกนรกต้องแก้ซะก่อนตายนะ แก้อยู่ที่ไหนอานนท์แก้อยู่ที่ใจนั่นแหละ ความหมายจะสั้นทำลายบาปให้หมดสิ้นไปจากใจก่อนตาย แม้ตายแล้วเราก็ไปสู่สุคติโดยส่วนเดียวจะไม่ไปสู่ทุคติเลย อันนี้คือพุทธศาสนาสอนไว้ให้คน ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้รู้ได้เข้าใจแล้ว ประพฤติปฏิบัติแก้ไขปัญหาชีวิตคือความทุกข์แก้ไขปัญหาชีวิตคือบาปอันเป็นเหตุให้เกิดโทษนานาประการนั้นให้มันหมดไปเสีย แล้วเรา จะมีชีวิตอยู่เย็น เย็น อยู่ในโลกมนุษย์นี่ก็เย็นเย็นจากไปก็เย็นเย็นเพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมาก็สมควรแก่โอกาสเนาะอันนี้อยากให้ญาติโยมได้กุศลด้วย ได้บุญคือให้ทาน ฟังธรรมะข้อปฏิบัติอันนี้คือกุศล ได้ทั้งบุญได้กุศลเพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมาเนาะก็สมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูป แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนา มีศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย และให้มีโอกาสได้ศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเป็นต้น หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิน้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลาย สมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจของเราจะแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อของแม่แววตาท่านทั้งสองท่านจากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม พ่อแม่เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูประชาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก มีหลวงปู่พระครูวรเขตศรีลาภรณ์เป็นต้น จงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ และในที่สุดขอทุกๆฝ่ายขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ